สว่านพูม่ารุ่นล่าสุด ใช้งานได้ถึง 3 ระบบ ขันเจาะกระแทก จะแรงแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
ครับ
กับ Puma to Thailand ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเปิดตัวสินค้าใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นตัวล่าสุดของ Puma เลยตัวนี้เนี่ยชื่อโมเดลว่า
อืม
PM 245 BL
245 BL
ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นสว่านไร้สายไร้แปรงถ่าน 3 ระบบ
ครับขนาด 10 มิล
ขนาด 10มิล ก็เจ้าตัวนี้ต้องบอกว่ามันแตกต่างจากสว่านไร้สายไร้แปรงถ่านของพูม่าที่เราเคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
เพราะว่ามันไซส์เล็กลง
ครับ
แล้วมากับแบตเตอรี่ 2.0 mAh ตัวนี้ก็จะบอกว่ามินิมินิลง แต่ก็ยังมาแบบครบเซตพร้อมใช้งานเหมือนเดิม
อ่า ใช่
โอเคค่ะพี่โอแรกๆมาเห็นแล้วหน้าตาก็สวยงามเลยเนาะตัวเครื่องสีน้ำเงิน แล้วก็มีจุดสีเหลืองที่เป็นไฮไลท์ของพูม่าเหมือนเดิมที่เราบอกว่าจุดไหนเป็นสีเหลืองก็จะขยับหรือถอดหรือเคลื่อนย้ายได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเค ทีนี้พี่โอปาอยากรู้สเปคแล้วก็ฟังก์ชันมานิดนึงว่าเจ้าตัวนี้มันมีสเปคแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับก็ตัวนี้นะครับเป็นสว่านขนาด 10 มิลนะครับมีการทำงาน 3 ระบบนะครับทั้งตัว ขันน็อตนะครับหรือว่าจะเป็นเจาะหรือว่าเจาะพร้อมกระแทกนะครับ
มีฟังก์ชันการกระแทกด้วย
ใช่ครับ
ค่ะโอเค
แล้วก็ในการขันสกรูเกลียวหรือว่าขันน็อตเนี่ยก็สามารถปรับแรงบิดได้ถึง 20 ระดับนะครับ
โอเค ค่ะ
ปรับความเร็วรอบได้ถึง 2 ระดับนะครับก็คือตั้งแต่0ถึง500
โอเค
รอบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความเร็วสูงเนี่ยอยู่ที่0ถึง 1,500 รอบต่อนาทีนะครับในส่วนของอัตราการกระแทกเนี่ยก็สามารถ
โอเค ค่ะ
กระแทกได้ถึง 7,500 ครั้งนะครับแล้วก็สูงสุดที่ 22,500 ครั้งครับตัวนี้เองเป็นมอเตอร์ brushless
มอเตอร์ brushless ด้วยตัวมอเตอร์
นะครับ มอเตอร์ brushless
brushless มันดียังไงคะขอย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งพี่โอ
ก็มอเตอร์ brushless เนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเป็นมอเตอร์ DC แบบไร้แปรงถ่าน
โอเคค่ะ
นะครับไร้แปรงถ่านเนี่ยข้อดีของมันคือทำให้มีพละกำลังที่สูงขึ้น
อืม
นะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปรงถ่าน
อืม
นะครับให้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นความเร็วรอบดีขึ้นนะครับความแม่นยำสูงขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาตัว
อืม อืม
กำลังของหัวสว่านเนี่ยจะมีกำลังที่สูงขึ้น
โอเคแล้วก็เห็นบอกว่ามีโหมดกระแทกแรงบิดสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่พี่โอตัวนี้
ตัวนี้เองตามชื่อรุ่นมาเลยเนาะ245 นะครับ
มันย่อมาจากอะไรคะ
245ก็คือ20โวลต์แรงบิด45นิวตันนะครับ
โอเคแรงบิดขณะทำงานสูงสุดที่ 45 นิวตัน่
ใช
ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน
ครับ
เหลือๆค่ะโอเคตัวนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ของเราก็ยังเป็นแบบคุณภาพ
ครับ
top 3 เหมือนเดิมเซลล์ที่เราเลือกมาใช้นะคะแต่ตอนนี้ก็คือปรับขนาดลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ
ใช่ ครับ
2 mAh
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีระบบ Overload Protection Safety เหมือนเดิมป่ะพี่โอ
เช่นเดิมครับเช่นเดิมเลย
เช่นเดิมเลยก็คือถ้าใช้งานแล้วหนักมากเกินไป
นะครับ
ความร้อนสูงเกินไปเครื่องก็จะตัดการทำงานให้นะคะเพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าตัวเล็กแต่ว่าฟังก์ชันมาแบบจัดเต็ม
อย่างตัวแบตเตอรี่นี่ก็ยังมี indicator ในการดู แบตเตอรี่ด้วย
แบตเตอรี่ indicator จะเป็นแบบนี้แหละไอ้สว่านแบบเนี้ยไซส์เท่านี้แรงบิดเท่านี้เนี่ยมันเหมาะกับใครหรือผู้ใช้งานประเภทไหนบ้างคะพี่โอ
ครับ ครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะกับ ผู้ใช้งานทุกคนเลยนะสำหรับที่จะเอาไว้ใช้งานเจาะงานขันสกรูเป็นสว่านอเนกประสงค์
อืม ค่ะ อืม
นะครับที่มีขนาด compact
อ่า
รวมถึงตัวแบตเตอรี่ที่ให้มา 2 mAh เนี่ยมันเป็นขนาดที่พกพาได้สะดวกจะใช้งานตามที่สูงก็ได้นะครับหรือว่าจะไปพกพาไปติดบ้านหรือว่าจะไปใช้งานประจำ
อืม อืม อืม
ได้หมดเลย
ก็เรียกว่าได้ทั้งช่างมืออาชีพก็ได้หรือพ่อบ้าน DIY ที่อยากจะทำงาน
ครับ
งานช่างอยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆก็ได้
ครับ
ครอบคลุมครบทุกกลุ่มการใช้งาน
ครอบคลุม ใช่ครับ
โอเคแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ครับ
อยากรู้ว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่1ก้อนเนี่ยมันจะสามารถเจาะได้กี่ครั้ง
แบตเตอรี่ 2 mAh 1ก้อนเนี่ยสามารถเจาะไม้ได้ถึง 50 รูเป็นไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็ง
ขนาดความหนาเนี่ย37 มิลโดยใช้ดอกใบพาย 22 มิลครับ สามารถเจาะเหล็กที่มีความหนาถึง 6.2 มิล
เหล็กหนา
ใช้ดอกสว่านขนาด 6 มิลเลย
ค่ะ
นะครับเจาะได้ถึง 6 รู นะครับ
เจาะเหล็กก็ยังได้ยังไหวอยู่ที่6มิลโอเค
ใช่ครับสุดท้ายทดสอบกับการเจาะอิฐแดงนะครับอิฐแดงเนี่ยเราสามารถใช้ดอกขนาด
ค่ะ
8 มิลเจาะได้ถึง 46 รูเลย
โอ้โหในขณะแค่แบตเตอรี่ก้อนเดียวนะคะ 2.0 mAh
ใช่
แปลว่ามันเหลือๆนะกับการเอาไปใช้งานจริงถ้าเราไม่ได้แบบทำงานหนักขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน
ครับ
โอ้เรียกว่าฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็มจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเหมือนเดิมสินค้าพูม่าทุกตัว
ใช่ ครับ
ด้านหลังนะคะเราจะมีสเปคบอก
ครับ
นะคะ nameplate พร้อมกับ serial number ที่อยู่ด้านหลัง
ครับ
ตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถเอา serial number เนี่ยไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทีม
ครับ
แอปพลิเคชันทีมของเราก็ดาวน์โหลดได้แล้วผ่านทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย
Android ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากสอบถามในเรื่องของการใช้งานสเปคของเครื่องสามารถคอมเมนต์
ค่ะ ใต้คลิปนี้ได้เลย
คลิปนี้ได้เลย
หรือถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเราได้ที่ Facebook Page Puma 2 Thailand
ครับ
นะคะหรือเว็บไซต์ pumathailand.com
ครับ
หรือถ้าอยากเห็นตัวจริงเลยก็สามารถมาที่โชว์รูมเราได้พี่โอ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้ถนนวรจักรข้างๆคลองถมเซ็นเตอร์นี่เอง
โชว์รูม หรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอฝากพูม่าแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครั้งหน้าเราจะมาเปิดตัว
ครับ
New Product ตัวไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้เราขอลากันไปก่อนเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ